กลับมาพบเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิงSpacail นะครับกับผมฟีรัศนนท์นอสุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะวันศุกร์แห่งชาติทั้งที หลายคนอาจจะ plan ไปเที่ยวกัน แต่สำหรับวงการบันเทิงนั้นยังคงมีข่าวแซ่บๆเผ็ดๆ issue ที่ถูกพูดถึงกันมาฝากกันเช่นเคยนะครับ จากข่าวนางเอกดังหนัง 100 ล้านสั่งซื้อไซยาไนด์กรณีมีข้อมูลเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบนางเอกดังหนัง100 ล้านสั่งซื้อไซยาไนด์เพื่อไปทำอะไรหลังเข้าไปตรวจค้นโรงงานย่านลาดกระบังที่พบเลขรหัสนำเข้าจากขวดไซยาไนด์ที่ถูกฝังไว้หลังบ้านแอมไซยาไนด์นั่นเองล่าสุดครับแม่ของนางเอกสาวไอซ์ปรีชญาพงษ์ธนานิกรเผยว่าทราบข่าวแล้วและตนก็ได้สอบถามลูกสาวแล้วว่าจริงหรือไม่โดยไอซ์ครับยอมรับว่าสั่งซื้อมาจริงเพราะว่าเห็นเป็นสารพิษเลยอยากเอามาใช้กำจัดสัตว์ต่างๆอาทิพวกตัวเงินตัวทองงูหนูเพราะว่าไอซ์นั้นเป็นคนขี้กลัวสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองพร้อมทั้งยังยินดีครับที่จะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจอีกด้วยขณะที่ก่อนหน้าแม่ของนางเอกสาวไอซ์ปรีชญาจะออกมาพูดนั้นสายเจริญปุระก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เธอหลังถูกเพ่งเล็งจากโลกออนไลน์ครับเนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนางนาคนั้นก็ทำรายได้มากกว่า100ล้านบาทเช่นเดียวกันครับส่วนภาพยนตร์ที่นางเอกสาวไอซ์ปรีชญานั้นนำแสดงทำรายได้มากกว่า100ล้านบาทนั้นก็คือเรื่อง I Fine Thank You Love You จาก GDH เมื่อปี 2557 นั่นเองครับแถมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเธอก็คว้ารางวัลได้อีกด้วยในขณะที่ภาพยนตร์ดังกล่าวนั้นนะฮะกวาดรายได้ไปมากกว่า330ล้านบาทเลยทีเดียวและหากย้อนกลับไปครับภาพยนตร์ที่ทำรายได้มากกว่า100ล้านบาทนั้นตามข้อมูลก็มีมากกว่า30เรื่องเลยอาทิพี่มากพระโขนงสุริโยไทยตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชบุพเพสันนิวาส2ต้มยำกุ้งนาคี2เป็นต้นและเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับนางเอกดังก็จะออกมาเปิดเผยรายละเอียดต่างๆด้วยตัวเองอีกครั้งและสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้ครับไปพูดคุยกับหนุ่มคนนี้ดีกว่านะฮะกานต์ทศนนะครับที่ตอนนี้ล่าสุดนั้นถูกยกให้เป็นเจ้าพ่อเพลงลูกทุ่งสายมูเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการที่หยิบยกเอาเรื่องราวความเชื่อและก็ความศรัทธานั้นมาถ่ายทอดเป็นบทเพลงเรียกว่ามาถูกทางและก็ปังขึ้นไปอีกฮะ
หลายๆคนก็จะบอกว่าทำไมแบบกานต์ทศนไม่ทำเพลงใหม่อะดังจากเพลงพระก็จะทำเพลงแต่เพลงพระอะไรอย่างนี้คือต้องยอมรับว่าคือโปรเจกต์นี้ผมทำเป็นโปรเจกต์เพลงมหามงคล ซึ่งทั้งปีนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปเรียนรู้กับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระเกจิต่างๆที่ทั้ง มรณภาพไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ นะครับคือผมตั้งใจทำเป็นเพลงมหามงคลซึ่งปีนี้ก็จะเป็นแนวพระซึ่งถามว่าแนวอื่นไหมมีครับ แต่แนวนี้จะเยอะหน่อยเพราะเราตั้งใจทำเป็นแบบแทบถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเรียกว่าอัลบั้มเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์เพลง มหามงคลที่ตอนนี้เราปล่อยไปแล้วเพลงแรกก็คือมนต์พระกาฬเพลงที่2นาคานาคราชนะครับเพลงต่อไปเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นหนุมานโชคพันล้านของหลวงปู่มหาศิลาที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ช่วงปลายปีจะมีหลวงพ่อเดิม อยู่ที่นครสวรรค์นะครับแต่ของนาคานาคราชเนี่ยจะเป็น อ่อนค่อนข้างที่อ่อนช้อยเลยอ่อนช้อยความแบบพอคนละ mood tone เลยครับสอง mood tone นี้มันเลยปล่อยซึ่งปล่อยไล่เลี่ยกันได้ ส่วนใหญ่ปัญหามันก็จะแบบโดนแบบเพื่อนที่ทำงานแบบรังแกอะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นซะส่วนใหญ่ที่เราได้เห็นมาแล้วก็เลยเอามาใส่ใน MV ตัวนี้ มันเป็นเพลงให้กำลังใจ คนที่ท้อเขาก็ได้กำลังใจ แต่คนที่คิดไม่ดีเขาก็จะคิดไปอีกแบบหนึ่งมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของแต่ละคนว่าเขาจะคิดไปในแบบไหน คือถามว่าเชื่อไหมเราเชื่อครับ แต่เราก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อน คือถามว่าทุกที่แหละศักดิ์สิทธิ์จริง แต่บางที่เราก็ไม่ได้มีจิตที่ผูกพันกับเขา เราก็จะไม่สามารถที่ไปบอกเขาได้ว่า เอ้ยเขาไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ แต่คือเขาอ่ะมีตัวตนและศักดิ์สิทธิ์จริง แต่เราเองอาจจะไม่ได้มีดวงจิตที่สัมพันธ์กับเขา พอที่เขาจะมาสื่อสารและช่วยเราได้ นะครับ เราก็ต้องดูแต่ว่า คือตอนนี้ผมเจอแล้วก็คือหลวงพ่อกวยที่ท่านช่วยเรา นะครับ
และนอกจากนี้นะครับหนุ่มกานต์นั้นยังมีโปรเจกต์พิเศษที่ให้หลายคนติดตามอีกด้วยเพราะว่าได้ไป featuring และก็ร่วมมือกับศิลปินดังๆ อีกหลายคนเลยทีเดียวในวงการบันเทิงไทยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ happy มีความสุขนะจ๊ะ